ชาวบ้านในหมู่บ้านของเรา ทุกอย่างก็โอเค นั่นคือ คุณเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม ชื่อของเธอคือเออใช้เวลาทั้งวันเฝ้าบ่อปลาที่ทรุดโทรมยืนกรานว่าเขาเป็นการปราบปรามสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึก เฮ้เจ้าหนุ่มอ้วนกลมคนนั้น ไล่หาในหมู่บ้านทุกวัน มาถึง อย่าสนใจเลย ผู้คนที่นี่ นอกจากฉัน พวกเขาทั้งหมดมีปัญหาทางจิตบางอย่าง เป็นไปได้ไหม ปัญหาจริงๆคือ มันคืออะไร จริงๆแล้ว มีอะไรผิดปกติ วันนี้ อากาศดี ใช่ อากาศดีมากเลย บอกเลยว่า ฉันมาจากหมู่บ้านของเรา บุคคลธรรมดาเพียงคนเดียว การบรรเทาความยากจนและความเจริญรุ่งเรืองของทั้งหมู่บ้าน มันขึ้นอยู่กับฉันทั้งหมด แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ฉลาดมากนัก แต่มันก็แปลกนะ ง่ายมาก ให้ฉันแสดงให้คุณดู ผลไม้ที่ปลูกในหมู่บ้านของเรา การถือครอง น้ำอมฤตเคลือบ สามารถฟอกเส้นลมปราณได้ ราคาสูงก็หายากที่จะหาได้ คุณ อันนี้กินได้จริงไหม ในหมู่บ้านของเรา ผลไม้มีเยอะมาก อร่อยมากครับ แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมขายไม่ได้ล่ะ ยอดขายไม่ดี ดี ดี หากคุณเต็มใจ ลงทุนสร้างโรงงานในหมู่บ้านของเรา โอ้ไม่นะท่านอาจารย์นิกาย ฟีนิกซ์ทำลายโลก เรากำลังจะบุกทะลวงหอคอยผนึกปีศาจแล้ว นี่คือภัยพิบัติใหญ่ทั้งสวรรค์และโลก ผู้อาวุโส ช่วยฉันด่วน ใช่ อย่างรวดเร็ว ไปเชิญผู้นำนิกายมา ทำไม สัตว์ดุร้ายโบราณ การทำลายล้างโลก ฟีนิกซ์สีดำ ฉัน ทำไมฉันถึงโชคร้ายจัง พ่อ โปรดอภัยให้ลูกสาวของคุณที่ไม่กตัญญู ให้การงานศพของฉันเรียบง่าย เผาเสื้อผ้าฉันอีก ตัด หลีกทางไป มา มนุษย์ผู้โง่เขลา ร่างแท้จริงของข้า ไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ลุกโชนบนสวรรค์ มันคือไฟแห่งความโกลาหล ท่านจะเหลือเพียงเถ้าถ่านทันที มีคนกลุ่มใหญ่อยู่ที่นี่ พวกเขาไม่สามารถจับแม้แต่ไก่ดำสักตัว ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ท่านอาจารย์โปรดอภัยให้ข้าพเจ้าด้วย เราจะต้องหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีความขยันหมั่นเพียร พืชผล การปลูกพืชไม่ถูกต้อง เขาเลี้ยงไก่เป็ดห่านอย่างไม่ถูกต้อง พูดจาไร้สาระทุกวัน ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร หมู่บ้านนี้ ถ้าไม่มีฉัน เราคงกระจัดกระจายกันไปหมด โอ้อยากกินจังเลย โอ้ไม่ใช่ทริปที่เสียเปล่า ฉันจะตุ๋นไก่ตัวนี้ให้คุณ ฉันจะบอกคุณ ไก่กระดูกดำชนิดนี้มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก สาว บอกเขาให้ปล่อยนายที่แท้จริงโดยเร็ว มิฉะนั้นฉันจะกวาดล้างครอบครัวของคุณทั้งหมด ชินยี่ คุณไม่ชอบไก่กระดูกดำใช่ไหมฮึ่มเจ้ากล้ากินข้าหรือ จุดร้อน เฮ้ เฮ้ คุณกล้าไหม ปล่อยฉันไป ฉันไม่ใช่ไก่ดำ ฟีนิกซ์สีดำ ทานตอนร้อนๆนะคะ ไก่ตัวนี้ได้รับการเลี้ยงด้วยเมล็ดพืช ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มมีกลิ่นหอม โอ้มาทานข้าวกันเถอะ อร่อยนะ ตามที่คาดไว้จากการทำลายล้างโลกของชินเฟง พวกเขาส่งเสริมฉันจริงๆ อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ทั้งหมด ความแข็งแกร่งเช่นนี้ และเขาก็ดูมีอุปนิสัยดีด้วย
好像也不错。
เป็นผู้หญิงที่บอบบางมาก อยู่และเป็นภรรยาของฉัน ไม่เห็นด้วย แต่คุณต้องกินดีและสนุกด้วย ลงทุนเงินในหมู่บ้านบ้าง บางทีมันอาจจะได้ผล เฮ้ฉันพูดว่า ชินยี่ คุณจะแต่งงานกับฉันเมื่อไหร่ ฉันพูดว่าสาว คุณเห็นอะไรในตัวฉัน
看上我什么了？
คุณคือคู่มั่นของฉัน พ่อของฉันมั่นฉันไว้กับคุณ แม้ว่า
虽然呢，
พ่อของคุณมั่นคุณไว้กับฉัน แต่เรา ครั้งแรกที่ได้พบคุณ การแต่งงานครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทั้งสองฝ่ายต่างก็ดึงดูดซึ่งกันและกัน การแต่งงานแบบคลุมถุงชน เหล่านี้ล้วนเป็นธรรมเนียมของระบบศักดินา แต่ฉันตกหลุมรักคุณแล้ว ไม่ ไม่ คุณมองเห็นอะไรในตัวฉันบ้าง การทำฟาร์ม พวกเขายังจะฆ่าไก่ โอ้ที่รักนั่น ผมอยากนำทั้งหมู่บ้านสู่ความเจริญรุ่งเรือง นั่นไม่ใช่กรณีอย่างแน่นอน ผู้ที่ออกจากหมู่บ้านของเรา คุณเป็นสาวเมือง ฉันจะไม่ชินกับมันเลย ชีวิตชนบทของเรา โลกแห่งศิลปะการต่อสู้โบราณ ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สิ่งที่พวกเขาจับตามองคือ ความแข็งแกร่งของคุณ ฉันจะติดตามคุณไปไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณแน่ใจไหม
确定？
คุณอยากจะไหม มาดูกันก่อนว่าพวกเขาจริงใจขนาดไหน ความจริงใจอะไร นี่คือความจริงใจที่คุณกล่าวถึง นี่คือสินสอดที่พ่อให้มา
娶了我。
จริง เหล่านี้เป็นของคุณทั้งหมด มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ธุรกิจครอบครัวมีขนาดใหญ่ขนาดไหน เอาเงินไปมากมาย เล่นกับสาวโง่ เป็นยังไงบ้าง ตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะแต่งงานกับฉัน สิ่งเหล่านี้ พวกเขาทั้งหมดเป็นของคุณ ปรมาจารย์นิกายหลิงเซียว ชินยี่ คุณหมายถึง คนที่คุณจะแต่งงานด้วยคือ ปรมาจารย์นิกายหลิงเซียว ลูกสาว ฉันเป็นชาวบ้านหมู่บ้านหลิงเซียว เกือบจะเหมือนกัน ทำไมคุณไม่พอใจกับมันล่ะ งั้นคุณคือหัวหน้านิกายของนิกายหลิงเซียวใช่ไหม ฉัน ปรมาจารย์นิกายหลิงเซียว แล้วคุณหมายถึงว่า ถ้าฉันเป็นนิกายหลิงเซียว คำพูดของผู้นำนิกาย คุณจะแต่งงานกับฉัน สิ่งเหล่านี้เป็นของฉันทั้งหมด
全都是我的。
ขวา สาวสวยคนนี้ นอกจากจะมีปัญหาทางจิตใจแล้ว ไม่มีปัญหาอื่นๆ บางทีอาจเป็นครอบครัวของสาวคนนี้ มันเกี่ยวกับการพบเธอ เล่นกับเธอ หากคุณไม่ใช่ สิ่งเหล่านั้นและฉัน
这些东西，还有我。
แต่นั่นคงเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย ขวา ถูกต้องแล้ว ฉันชินยี่ นั่นคือผู้นำนิกายของนิกายหลิงเซียว ขวา ดีแล้วที่คุณฟื้นคืนสติแล้ว เดิน จะไปที่ไหน ฉันก็จะกลับบ้านแน่นอน หลังจากการแต่งงาน สิ่งของและผู้คนล้วนเป็นของคุณ
都是你的。
มันเป็นข้อตกลง เดิน และอื่นๆ คุณไปก่อน ฉันจะรอคุณอยู่ข้างนอก คุณไปก่อน อะ พี่เติ้งทำอะไรอยู่คะ ฉันกำลังคบกับผู้หญิงรวย เพื่อดึงดูดการลงทุนเข้าสู่หมู่บ้าน ชินยี่ ความทรงจำของสามีเก่าของคุณ และไม่เคยออกจากหมู่บ้านเลย สิ่งต่างๆภายนอก ฉันต้องบอกคุณ ฉันคิดว่าคุณจะไป ให้เงินฉันหน่อย สวัสดี ในสถานที่แห่งนั้น คนรวยก็เหมือนวัวกับม้า ผู้ที่มีเสียงที่แท้จริง เป็นตระกูลศิลปะการต่อสู้โบราณ
古武世家。
โลกยกย่องความสามารถการต่อสู้ นักศิลปะการต่อสู้มีความแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ หากใครก็ตามสามารถขัดเกลาร่างกายของจักรพรรดิได้ ดาบหนึ่งเล่มสามารถผ่าภูเขาออกเป็นสองส่วนได้ แต่จักรพรรดิบูภายในหนึ่งศตวรรษ มันไม่ปรากฏออกมา แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้ เรียกเขาว่านักรบศักดิ์สิทธิ์ร่างกายทองคำและศิลปะการต่อสู้โบราณอีกมากมาย เฉพาะในตระกูลขุนนางเท่านั้น ทั้งสามตระกูลมีนักรบเซนร่างกายทองคำคอยปราบปรามพวกเขา ฉันเข้าใจ ฉันจะอยู่ห่างจากพวกเขาอย่างแน่นอน อย่าไปยั่วพวกเขา ฉันอยากจะบอกคุณ พวกเขาฝึกศิลปะการต่อสู้คุณฝึกฝนความเป็นอมตะ พวกเขาเพิ่มหนึ่ง ฉันก็ไม่สามารถเอาชนะคุณได้เหมือนกัน ไปเลยสนุกได้เลย หวงผู่จุนโจรแก่คนนั้น ไม่ง่ายเลย ให้ยาแก้พิษมาให้ฉัน เราต้องทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องใหญ่ ให้เขารู้ว่าสามีของเธอทรงพลังขนาดไหน และยกเลิกการมั่นหมาย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต มันทำให้การแต่งงานของฉันกับผู้นำนิกายล่าช้า บ้านของคุณค่อนข้างใหญ่ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะมีเงินมากมายขนาดนี้ เล่นกับลูกสาวของฉัน ครอบครัวหวงผู่
黄埔家。
ทำไมมันถึงฟังดูคุ้นๆจัง 66666หนึ่งในสี่ตระกูลศิลปะการต่อสู้โบราณ ครอบครัวหวงผู่ ทุกคนรู้ มันคุ้นเคยอยู่แล้วแน่นอน โอ้ นั่นแหละคือสิ่งที่มี นักบุญนักรบร่างทองเป็นผู้รับผิดชอบ ครอบครัวหวงผู่ ที่เราทำอะไรกันที่หวงผู่ เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง ฉันอยากจะเอามันกลับคืนมา ยาแก้พิษของพ่อฉัน แล้ว ยุติการมั่นหมาย ยาแก้พิษอะไร ใครถอนมั่นกับใคร โดยธรรมชาติแล้วมันคือฉัน เขาไปที่บ้านของหวงปู่จุนเพื่อยกเลิกการมั่นหมาย หัวหน้าครู ครอบครัวหวงปู่ของฉัน แต่ก็ยังมีผู้ใหญ่อยู่ ความไม่พอใจ การฝึกฝนถึงระดับร่างกายที่แท้จริง อาณาจักรแห่งนี้ ทรัพย์สมบัติทางโลกและสตรีงาม ล้วนเป็นสิ่งหยาบคายทั้งสิ้น มีขยะตามท้องถนน ไม่มีความแตกต่าง คุณได้ยินไหม ทำไมคุณไม่ลงไปล่ะ ขัดสายตาท่านอาจารย์นิกาย เพื่อที่จะได้อยู่กับปรมาจารย์นิกายหลิงเซียว การไต่บันไดทางสังคม ครอบครัวหวงผู่ของฉัน ก้าวขึ้นสู่ตระกูลสูงสุดของศิลปะการต่อสู้โบราณ มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม พูดได้ง่าย พูดได้ง่าย รายงานแก่คุณชายน้อย มีคนบุกรุกเข้ามา ใครกล้าบุกรุกทรัพย์สินของฉันที่หวงผู่ คุณไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วเหรอ เธอคือหลินชิงเหยาลูกสาวคนโตของตระกูลหลิน นอกจากปรมาจารย์นิกายหลิงเซียว ระวังกัวเตี๋ยว โอ้หลินชิงเหยา เรามาเก็บตัวเงียบๆไว้ดีกว่า พูดคุยกับผู้อื่นอย่างสุภาพอะเมื่อเธออยู่ที่นี่ฉันจะกลัวอะไรล่ะ หวงผู่ซุน ไอ้ขี้ขลาดออกไป ให้ยาแก้พิษมาให้ฉัน เลิกมั่นกับแม่ ฉันรู้ว่ามันคือเงิน การได้รับรายได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เลขที่ ถ้าฉันออกไป ผู้หญิงคนนี้คงจะเป็น ฉีกด้วยมือ อวดดี ไม่คาดคิด สาวน้อยคนนี้เก่งเรื่องการต่อสู้มาก เธออาจจะเป็นได้เช่นกันใช่ไหม ผู้คนจากตระกูลศิลปะการต่อสู้โบราณ หวงผู่ซุน เมื่อ2-3 วันก่อนคุณไม่มีความสามารถพอหรือ พวกเขามาถึงหน้าบ้านแม่ของฉันแล้ว จะขี้ขลาดไปทำไม ออกไปที่นี่ เด็กหญิงตระกูลหลิน มั่นใจมาก ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องของการค้นหาเจ้านาย ฉันจะสนับสนุนคุณ แน่นอน ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ แต่ท่านอาจารย์นิกายแห่งนิกายหลิงเซียว ชินยี่ คุณไม่ได้คาดหวังแบบนั้นใช่ไหม สาวน้อยคนนี้ เขาได้เข้าไปพัวพันกับปรมาจารย์ที่ไม่มีใครทัดเทียม ฮ่าฮ่า ทำไมคุณถึงหัวเราะ ฉันหัวเราะกับความโง่เขลาของคุณโดยไม่รู้ตัว คุณพูด เขาเป็นอาจารย์นิกายของนิกายหลิงเซียว อ่ะ แล้วเขาก็ ใครคือคนคนนั้น มันจบแล้ว ถูกเปิดเผย ชินยี่ มหานคร นั่นหลินชิงเหยา ฉันเก็บมันไว้มานานเกินไปแล้ว ฉันไม่อาจทนมันต่อไปได้แล้ว มันเป็นจริง ฉันกำลังจะไปห้องน้ำ ฉันด้วย หวงผู่ซุน คุณมาที่ประตูบ้านฉัน และทำให้ฉันอับอายในอดีต นี่คือของขวัญมั่นที่คุณให้ฉัน ป้าทวดของคุณเอามันกลับมาให้คุณแล้ว ใครให้ความกล้าหาญแก่คุณ อ่ะ ความสามัคคีนำมาซึ่งความมั่งคั่ง โอเคโอเค การมั่นได้ถูกยกเลิกแล้ว ยังไม่ได้รับยาแก้พิษเลย ฉันปล่อยให้คุณออกไปแล้วเหรอ เล่าจือ คุณชายน้อยแห่งตระกูลศิลปะการต่อสู้โบราณหงผู่ มีคนมาเคาะประตูบ้านฉันเพื่อขอยกเลิกการมั่น ความอับอายเช่นนี้ ฉันจะทำให้คุณไม่มีการกลับ คุณคิดว่าฉันเป็น พวกเขามาโดยไม่ได้เตรียมตัวมาใช่ไหม หวงผู่ซุน วันนี้จะมาให้ดูครับ ต่อหน้าอาจารย์ที่แท้จริง คุณ เขาเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่ง คุณ สามี มันขึ้นอยู่กับคุณ เด็ก อาจจะ คุณเป็นปรมาจารย์ที่ไม่มีใครทัดเทียม แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ เขาคือผู้นำนิกายของนิกายหลิงเซียว ทำไมคุณไม่ไปก่อนล่ะ ถ้าไม่ได้ผลผมจะลองใหม่อีกครั้ง ดี ที่ คุณสามารถเอาชนะเขาได้ใช่ไหม เลขที่ ห่างกันหนึ่งระดับ แล้วเราจะต้องทำอย่างไร เพราะคุณไม่ใช่เหรือ มันจบแล้ว นี่จะฆ่าใครบางคน ระดับที่ 7 ของทักษะกิเลน ฉีหลินคง จง